ไม่
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยมาแล้วจ้า จะไปเที่ยวสังราหรือเปล่าไม่รู้นี่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงปอนำโชคระฆังแปดวัชราวิทย์ร่องน้ำแดงร่องน้ำนวลเรือเก่งไม่ธรรมดาเท นอนสิงห์แปดต่างคนต่างผายต่างคนต่างบทต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้ร่องน้ำแดงปอนำโชคระฆังแปดราชสีห์เมืองปทุมผายบทผายเบียดผายแรงจะแสงมาผายแรงจะแสงมาแปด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 เท นอนสิงห์แปดแปดจะแสงได้ตามทันหรือไม่ทัน
จะจบไม่จบจะจบไม่จบจะมีเที่ยวสามหรือไม่หรือว่าจะจบเพียงเที่ยวนี้ต้องให้กำลังใจด้วยกันทั้งคู่และใครชอบใครก็ใส่ลำนั้นครับดูตามสายตาในขณะนี้หัวเรือทั้งคู่เสมอเสมอกันมากำลังจะเข้าสองร้อยเมตรแรกกำลังจะเข้าสองร้อยเมตรแรกดีด้วยกันทั้งคู่ยังไม่มีใครแผ่วยังไม่มีใครเบาไม่ว่าจะเป็นแปดแปดหรือว่าในน้ำราชสีห์เมืองปทุม
ความมันอัดเต็มที่ต่างคนต่างพายหัวพายท้ายบอลหัวพายท้ายบอลขอนไปเอาแล้วครับดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงปอนน้ำเจ้าปอนน้ำเจ้าราชสีห์เมืองปทุมนี้เอาไม่ออกจะแซงได้หรือไม่ได้
ก อดแล้วกอดแล้วแซงได้หรือไม่ได้กอดแล้วแซงได้หรือไม่ได้หัวใจคนสระบุรีเต้นตุ้มตุ้มตุ้มว่าแล้วดูสิว่าแปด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 นำโชคแปดแปด
นำโชค
แปดแปด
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 นำโชค